VTuber ทำความรู้จักถามมาตอบไป ถ้างั้นเอาละนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามเองตอบเองเลยเหรออ้าวแบบนั้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยวคนฟังเขางงเสียง เดี๋ยวคุณปริมาจะมาช่วยเพนกูเองเอางั้นก็ได้ โอเค งั้นมาเริ่มกันใหม่นะ Music VTuber ทำความรู้จักถามมาตอบไป เย้ถ้างั้นเอาละนะหนึ่งสองชื่ออะไรเพนกิโรโรเพนกุชื่อเล่นล่ะเพนกุไง เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอจักรพรรดิเพนกวินสุดแสนกวนใจ ฟักตอนไหน1 มกราอายุล่ะ เป็นเพียงตัวเลข เพศอะไร หญิงแหละ ส่วนสูงล่ะ มากกว่าหลักกิโล มาจากไหน ดาเพนกีเสน่ห์ของคุณคือกวนลองเลียนแบบเสียงใครสักคนหน่อยสิเอ้ยนี่จ้าช่องคุณคือเพนกุ Channel ทักทายคนดูว่ากุยบอกลาด้วยกุยกุยอีโมจิที่ใช้แพนกวินไงแฮชแท็กไลฟ์เพนกุไลฟ์แฮชแท็ก fan art ล่ะเพนกุ art เรียกแฟนๆว่าชาวกวิกเส้นดินไอโบคุณดูคุณเธอในกวิกสิ่งที่ชอบคือ ดูหนัง งานอดิเรกฟังเพลงเล่นเกมดูหนังคุณเก่งอะไรพากย์เสียง ลองสารภาพรักให้พวกเราฟังหน่อยสิ I love you อาหารที่ชอบคือแซลมอนเครื่องดื่มโปรดล่ะโอวัลตินชอบมังงะเรื่องอะไรไม่แน่ใจอนิเมะที่ชอบเซชิตลาดสลัมตะเคนเกมโปรดล่ะ Dead by Daylight ฟังเพลงแนวไหน ทุกแนวเลย คุณกลัวอะไรที่สุดจิ้งจกตุ๊กแกชื่นชอบใครพี่เซ ความฝันของคุณคือ อยากโดดลงอ่างป๊อปคอร์นใกล้จบแล้วพูดอะไรปิดท้ายหน่อย ขอขอบคุณทุกการติดตาม อยากให้ติดตามกันไปนานๆ จะพยายามมากขึ้นไปอีก ร่วมมาสนุกไปด้วยกันนะควี